สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องอะไรสักอย่างนี่แหละครับจำไม่ได้ละโอเคเรามาลองดูกันว่าไฟล์จะดูดมาไหนครับ ก็มันก็จะดูดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองกับ Desert ให้นะ แต่ถ้าไม่ลากก็คือจะไม่ขึ้นหัวนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ย คือมันแทบจะดูดให้เลยนะครับแต่ถ้าแบบ อยู่ที่ตั้งค่านะครับสำหรับในคอมใน BlueStacks อะไรแบบนี้อยู่ที่ตั้งค่าเลยนะครับแต่ถ้าในโทรศัพท์ก็น่าจะลากติดนะครับก็จะดูดแบบนี้เลย ก็ไม่ได้หัว 100% นะผมบอกไว้ก่อน เนี่ยแต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วก็ description ได้นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปก็ ที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่าผมอาจจะเปลี่ยนแนวการลงนะครับอาจจะไปอยู่ที่คอมเมนต์อย่างเดียวเพราะว่าการช่องบินด้วยนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับพี่เป็ดนะครับก็แล้วก็พี่หลายๆคนที่ดังตอนนี้ก็ โอ้โฮผม respect มากเลยครับที่แบบพวกพี่มีวินัยในการลงอะ คือผมหายไป2สัปดาห์คนดูหายไปพวกช่องพวกพี่ แต่ก็ยอมรับเพราะว่าพี่นี่ทำคลิปได้แบบ โอ้โฮ respect อะ ผม respect มากครับว่าทำคลิปได้มีคุณภาพนะไม่ใช่แบบมายิงอะไรแบบผมนะ คือผมไม่มีเวลาในการหาช็อตหาอะไรเลย respect ครับ respect respect ทุกอย่างเลย ก็จะยิงมานี้นะครับทุกคน โอเค โอเคสำหรับคนที่ เฮ้ย จะซื้อขายหรือว่าจะอะไรนะครับก็สามารถกางกับผมได้นะก็ เฟซก็อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ description ได้เลยนะครับก็สามารถ กางหรือว่าอะไรกับผมกางถือเงินหรือว่าจะกางแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ทั้งทุกเกมเลยครับผมรับทุกเกมเลยนะ โอเคครับ ก็เก็บคลิปใหม่นะครับจะฝากทุกคนมาส่งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่เวอร์นะ เริ่มเวอร์แล้วนะ เวอร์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 โปรโปรโปรชัวร์โปรชัวร์ โอเคครับเดี๋ยวผมลองยิงหมดแม็กเลย นี่ MP นะครับ ยิงหมดแม็กนะโอเครีเมาส์ก่อนปึ๊บ โอเค คือ MP เนี่ย มันต้องยิงเป็นแต่งนะครับอย่างเช่นผมจะยิงทีละ5นัดนะ คือถ้าเราวางเป้าได้ก็คือจะหัวร้อยนะผมบอกไว้ก่อน ถ้าเราวางเป้าได้นะครับแต่ถ้าโอเคอย่างเช่นแบบ อุ๊ยโอ้โฮแม่ง คนเต็มหมดเลยว่ะ ตอนประมาณนี้นะครับเราต้องลากขึ้นด้วยนะครับเนี่ย คือมันจะเป้าจะล็อกประมาณตรงนี้ให้เลยนะครับประมาณตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้นะปุ๊บ โอเคเราอย่างเช่นผมแบบ ปึ๊บๆๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ ก็จะมานี้นะครับก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมถือว่าไฟล์นี้ถือว่าอยู่ในโหมดเล่นได้เลยครับโอเคครับสำหรับใครที่อยากได้ลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วก็ description คอมเมนต์ขอโทษครับ โอเคก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิป Roblox ก็ วันนี้ลงทุกช่องเลยนะหรือเปล่าวะไม่ หรือไม่ไหววะ รอดูนะครับรอดูช่องหลักว่าถ้าลงคลิป Roblox ถ้ายอดวิวดีนะครับก็จะลงทุกช่องเลย แล้วก็จะเก็บเครดิตด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ respect ในตัวผมนะครับไม่มีอะไรให้น่า respect แล้วครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากบวก1ก็ได้นะครับถือว่าปั๊มเครดิตไปนะตัวเอ้ยไม่ใช่นะครับถือว่าสร้างความ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ